ง่ายเป็นยังไงเนี่ย อ่ะ สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีคร
ค่ะค่ะหวัดดี
ั บ
FC สุผู้สุคนนะคะมื้อนี้ก็เป็นวันที่ 28 แล้วนะคะ
ครับผม
28 สิงหา 2568 นะคะแม่ครูก็ มาถามข่าว FC นะคะ ค่ะผู้กำลังรอติดตามปู่ตาเป็นวันที่1นะคะวันที่1กันยา
ครับ
ค่ะจังรอฟังเสียงปู่สำหรับวันที่31นะคะ31แม่ครูก็ไปทำพิธีคือเก่า รำถวายรำบวงสรวงปู่ที่วัดป่าบ้านมืดนะคะเด้อค่ะ สร้างคือเก่านะคะสร้างมหาเจดีย์บ่ทันแล้วค่ะหน้าฝนอยู่ก็เลยงดไว้เพราะว่า อีหยังมันก็เฮ็ดหยังมันก็บ่สะดวกสบายค่ะเฮ็ดหยังแดดแล้วก็ฝนตกใส่จังซี่นะ
แม่นครับ
ใครอยู่เฮาได้ถวายเลียนไทยปู่ไว้แล้วเนาะ
ครับ
ว่าคั่นก็โอ้ยสมบุกสมบัน ถวายเลียนปูลีค่ะเลียนปูลีฉายา970เนาะค่ะถวายปู่ไปเรียบร้อย ก็สำหรับตัวเลขตัวเบอร์นะคะรอ ที่ให้เป็นแนวทางแม่ครู่คำนวณหรือว่าเสี่ยจวนคำนวณก็คือสิเป็นวันที่31เด้อค่ะ31วันที่1เสี่ยจวนเพิ่นก็มาแล้วล่ะเพิ่นก็บอกว่าเดี๋ยวไปฝันคักๆก่อนว่าซั่นเพิ่นไปสิไปเสี่ยงซะก่อน
ครับผม
วันที่31ว่าซั่นเสี่ยจวนว่ารอติดตามแต่ปู่ก็ทักผู้เด็กงวดนี้ว่าของเสี่ยจวนคือสิเข้าอยู่ระหว่างสิล่ะของแม่ครู่ก็มีตัวนึง
อื ม
ค่ะของเสี่ยจวนกับของแม่ครู่จังเอามาหยิบใส่กันเนาะ
ครับผม
งวดนี้มัน แม่นสูตรแม่นหมาน ก็ได้ขอพรล่ะค่ะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แม่ครูเฮ็ด อยู่คู่มื้อนี้ก็ด้วยความเชื่อเนาะค่ะความเชื่อคือมื้อวานนี่ล่ะ มื้อวานนี้ตอนเช้าแต่งขันขึ้นให้ปู่แล้วก็ทักว่า เสี่ยวมาแดงล่ะไปส่องเบิ่งฟังลาวแล้วว่า บัดนี้ยามมื้อแลงมานะคะยามกลางคืนมาแม่ครูกินข้าวแล้วว่าครูกอบเพิ่นก็มานะคะเอากับข้าวกับปลาเพิ่นก็เอามาฝากมาต้อนแล้วก็เลยว่าป้าเฮาขึ้นไปหาปู่เถอะเว้ยกับสวงงอกกับมัน3คนนี่แหละ3คนหรือ4คนนี่แหละกับการยาว ปู่เลยว่าไปบ่ได้ดอกเด้อลาวว่าซั่นน้ำท่วมหมดว่าซั่นรถแดงก็ไปบ่ได้ระวังสิล่ะ คันสิไปได้ก็คือรถบักเสียเอกว่าซั่นรถบักเสียเอกบักหน้าลายนั่นน่ะรู้จักบ่เลขท้าย6241น่ะแล้วว่า6241แต่ว่าไปก็ไปโลดเติมน้ำมันให้90จังซี่นะ แม่ครูก็ไปนวล90หลาย 90กับ19แต่ว่าฟังไทยนี่สิเอาบักเบ้นไปดอกแล้วผัดวางสิเนาะสิเอา
อืม
ไปแจกแต่ว่าบ่ให้ลูกหลานเสียเงินนี่สิไปแจกไปแจกแล้วว่าใส่รถเบนซ์ไปจังซี่นะแต่ว่าตอนเช้าเราก็เว้าเรื่องรถเดี๋ยวมันก็ยามมื้อแลงมามันก็เป็น41อีหลีนะคะ41ไปลาวอีหลีค่ะ
ครับผม
41แล้วก็71เลขรถแดงปู่ผัดสามัคคีเนาะ
อืม
อันนี้เฮาให้เป็นแค่แนวทางนะคะบ่แม่นการมอมเมาเพราะว่าคนอยู่ได้ญ้อนความหวังเนาะเฮาก็บ่ได้ซื้อหวังว่าสิร่ำสิรวยดอกแต่ว่าพอได้อยู่ได้กินจังซี่นะพอได้ลุ้นไปวันๆจังซี่นะผู้ละ5บาท10บาทไปเนาะค่ะ
ครับผม ครับ
ก็แม่ครูให้เป็นแนวทางนะคะเด้อสำหรับมื้อนี้ปู่ว่าค่าอาหารการกินมีตัวใดแด่แตงโมมีจักตัว
มี10 17 19จ้ะแม่ครู
มี17 19 90แม่นบ่
ค่ะแม่นค่ะค่ะ
97 97ก็แม่นบ่
ค่ะ
เออมี17 19 97
ลืมจด
97 70 11ก็มี
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นี่ล่ะ11ก็มีเด้อค่ะ
ค่ะ
คำว่า90 แตงโมเพิ่นก็เลยลง910ค่ะ 910อันนี้ก็ให้เป็นแนวทางนั่นล่ะค่ะเพราะให้พิจารณาเอาเนาะค่ะ
วันนี้ได้ 97 ค่ะ ค่ะ
ปู่เลยว่าแตงโมอยากได้ตัวเดียวปู่ว่าอยากได้ตัวเดียวคาดเอาเลยที่พ่อว่า <laughs> ตัวเดียวโลด แล้วตอบเบิ่งสิล่ะ
ค่ะ
จักสิว่าจังไดเนาะ เออเอาตัวเดียวซะเลยมันก็
จ้ะ
เอาตัวนึงก็มันก็ออกจังซี่แหละแม่นบ่
แม่นจ้ะ
หันบ่เอามันก็71จังซี่มื้อคืนนี่ก็ยังออก
ค่ะคันคนบ่โชคอีหลีก็ซื้อตัวหนึ่งบ่ได้เนาะ
แม่น41บัดนี้เขาเสียของบักเสียเอกว่าซั่นเอารถบักเสียเอกมันให้ว่ามันโซตายอยู่แล้วรถคันนี้มันบุกลาวอยู่แล้ว <laughs> ระวังเพื่อนนี่แหมอันบัดนี้แม่ครูเอาลงกลุ่มแม่ครูเว้าลงกลุ่มนะ
ค่ะ
เว้าลงกลุ่มบัดนี้เสียงแซวๆได้ยินเป็นบางคน
ค่ะ
ถ้าจะว่ามันบ่ชัดเจนผู้เปิดลำโพงสวนก็มีจังซี่
อืม
ค่ะอยู่บ้านชัดเจนอยู่ค่ะแม่ครูค่ะ
นะ ติ อันอยู่อันชัดเจนได้ยินอยู่แม่นบ่
ค่ะ
เออแตงโมว่าได้ยินผู้ลางคนก็ว่าบ่ได้ยินจังซี้
เป็นโทรศัพท์ผู้ฟังนะครับ
เออมันเป็นโทรศัพท์เขาเจ้าก็บ่รู้จัก
<laughs> ครับ
แม่ครูก็ย้านแต่ FC บ่ได้แม่ครูก็เป็นห่วงก็อยากให้แต่ว่า
ค่ะ
อยากให้ฟังเสียงปู่เอานะ
ค่ะ
เพราะว่าบางเทื่อบางทีลูกหลานคันได้ฟังเสียงปู่เพิ่นก็ตีความหมายออกเพิ่นก็ให้เป็นปัญหาเนาะ เป็นปัญหาจังซี่แหล้วสำหรับหวยรัฐบาลไทยที่แน่ๆแม่ครูหยิบจับไว้ก็คือ 19 90 นะคะ 19 แล้วก็ 90 ค่ะหยิบจับไว้กับ 70 นี่ล่ะ ถิ่มบ่ได้ซุมนี่ถิ่มบ่ได้ แต่ว่างวดนี้แม่ครูว่าอย่าถิ่มเถาะหอปูชีวขาว
ค่ะ
ครับ
แม่ครูมีลางสังหรณ์จังได๋บ่คือ998นี่แหม
ครับ
เป็นมักในใจจังซี่นะ998ก็ลองเบิ่งได้เด้อค่ะเด้องวดนี้หยิบจับสลากกินแบ่งไว้
อืม
เพราะว่าทุกงวดแม่ครูสิบ่สนใจเลข98แหม <laughs> แต่งวดนี้เห็นเขาจะมาขายลอตเตอรี่ดึงไว้เห็นไหม
อืม
9889นี่ล่ะ98 97นี่ล่ะ แต่ว่าอยากให้เน้นไว้หั้นนะ เน้นไว้เพื่อว่าบ่แน่
ครับ
อาจจะมานะคะอาจจะมา998หรือสิเป็น899ก็บ่แน่ล่ะงวดสิมาเนี่ย แต่ว่าเฮาถ้ารอฟังเลขเสี่ยจวนนำ ว่าของเพิ่นสิคำนวณมาตัวใดแล้วสิเข้ากับของแม่ครูบ่จังซี่นะ
ครับผม
ค่ะก็ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะหาทางเทื่อนี่ล่ะของอันนี้ของการเสี่ยงโชคของการเสี่ยงโชคแล้วก็อยู่กับความเชื่อ ค่ะความเชื่อคือแม่ครูถือจังซี่นะคะถือจังซี่เฮ็ดมาก็บ่ได้เฮ็ดแบบว่ามอมเมา การพนันแต่อย่างใดนะคะเพียงแต่ว่าปู่เพิ่นสอนเป็นคติธรรมสอนใจลูกหลานจังซี่นะเพิ่นก็โผล่มาบ้างคำเว้าคำจาเฮาไปตีเป็นตัวเลขตัวเบอร์เฮาพาไปเสี่ยงเฮาก็ได้จังซี่นะ
ครับผม <chuckles> ครับ
ค่ะคือปู่เว้าเมื่อคืนนี้แหละ พ่อเสียนบ่เอาไปดอกรถแดงเอามาแดงไปมันก็ตายตอนมันสิตายน้ำแล้วว่า เอารถบักเสียเองดอกไปลาวว่าซั่นน้ำท่วมลาวสิไปสำรวจเบิ่งมันโซตายแล้วรถบักเสียเองจังได๋จะไปเป็นหาร41เนี่ยล่ะ ของเอกก็เขาก็ซื้อ641 541 241จังซี่
อืม
ค่ะผู้ลางคนก็ได้ฮอด3ตัวพุ่นล่ะ
ครับผม
มันก็แล้วแต่สู้ไผมันเนาะ
ครับ
แม่ครูก็ ให้เป็นข้อคิดนะคะแต่ว่างวดนี้ก็ทิมบ่ได้ล่ะ19ปู่เว้าดูเด้19 90มื้อนึงก็เติมน้ำมันให้เอาจังซี่เราเว้าคำนึงเยอะเราว่าทั่วงอก วันที่1พุ่นเด้อพอสิเติมน้ำมันให้แล้วว่า ให้เอารถนั่นนี่ให้เอารถนั่นของทั่วงอกไปหาพระมาสันเขาบ้านแม่ครูเด้อบ้านเลขที่570เราว่าจังซี่เนาะ
อืม
อืม
บ้านเลขที่570ให้เอารถทั่วงอกไปหาพระ เราบอกแค่นี้ล่ะสิเติมน้ำมันให้อยู่19ถึง90นี่ล่ะแม่ครูจำคันแม่ครูจำบ่ได้ตัวเดียว19ถึง90นี่ล่ะเติมน้ำมัน นี่ล่ะแม่ครูเลยว่าซื้อ19กับ90ไว้
ครับผม
แล้วที่นี่บ้านเลขที่570จังซี่นะ หาเที่ยเฮาอาจบ่มีแรงผลักดันจังซี่เฮาก็เลยบ่ซื้อจังซี่
ครับ
คือเมื่อคืนบ่มีแรงผลักดันแม่ครูก็บ่ได้
อืม
ก็คือมีแรงผลักดันปู่ว่ารถบักเสียเองมันจะไปลาวได้รถพ่อไปบ่ได้จังซี่นะ มันไปมันก็แม่นอีหลีมันไปบ่ได้อีหลีมันไปได้แต่รถเสี่ยเอกจังซี่นะ
ของแนวทางอยู่รถเสียเอกครับผม
แนวทางอยู่หั่นบัดนี้ปู่เราก็ชี้ไปถึงทาง สำหรับมื้อนี้ก็นี่ล่ะเดี๋ยวแตงโมกับยิ้มกับพ่อเขียนบักแอเพิ่นสิสู้ให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ค่ะจักหน่อยเพิ่นก็สิไปสรุปให้ ค่ะแม่ครูก็ บ่มีหยังนะคะก็มีแค่นี้เด้อค่ะวันที่
31
31นะคะไปแห่ต้นโอ้บ่ได้แห่เนาะ
ครับผม ครับ
ไปรำถวายไปรำ
ลำถวาย
ค่ะ
บวงสรวงแล้วก็ แม่ครูก็ถ่าย MV ค่ะแม่ครูอัดเสียงมาใหม่บันทึกเสียงใหม่นะคะ
อืมครับผม
ปู่เวสสุวรรณพร้อมกับ รำวอนปู่ขอหวยม่วนขนาดค่ะมาฟ้อนมารำนำกันนะคะมาอธิษฐานนำกันก็สิมาแจกปลาร้าคือเก่ามีปลาร้าแจกเด้อค่ะ
อืม
เอา น้ำปลาร้านะคะน้ำปลาร้าไปแจกค่ะเพราะว่ามีเจ้าภาพเนาะค่ะเจ้าภาพเพิ่นให้ว่าเพิ่นฝากมา
ครับผม ครับ
ไปแจกแทนเด้อค่ะเด้อ ค่ะสำหรับมื้อนี้เพียงแค่นี้นะคะขอให้
ครับ
FC สุผู้สุคนโชคดีเด้อค่ะเด้อร่ำร่ำรวยรวยเจริญเจริญค่ะ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุครับ
ครับสวัสดีครับแอดยิมแอดไอแอดแตงโมกับสวัสดีครับช่วงวันที่28นะครับ28ครับสิงหาคมพศ2568ครับช่วงเช้าๆครับมื้อนี้ครับปู่ตาก็ให้ค่ากับข้าวกับน้ำนะครับเนาะ ครับค่ากับข้าวค่าก๋วยเตี๋ยวนะครับเมื่อวานนี้ครับก็ FC ครับก็ได้โชคกันทั่วหน้านะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับแม่ครูเพิ่นก็ขึ้นหาปู่นะครับช่วงค่ำๆน้ำแรงก็ว่า ปู่ท่วงสี่ขี่รถ ครับเสี่ยเอกนะครับไปทั้ง ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ เวลา สองทุ่มครึ่งครับ14ก็มา ครับผมสำหรับ เมื่อวานนี้แตงโมกับแอดยิมกับลงคลิปอยู่นะครับเพราะว่า จะเป็นคลิปเลี้ยวนะครับคลิปเลี้ยวหรือว่า Facebook นะครับแตงโมเพิ่นก็ลงครับทะเบียนคันของแอดยิมนะครับกับ 4106คือกัน
ค่ะ 4106คือกันค่ะ
ครับก็มานะครับแตงโมเพิ่นก็ได้ค่ากับข้าวกับน้ำอยู่นะครับเนาะ ครับ ครับผมแล้วก็มื้อนี้นะครับค่าก๋วยเตี๋ยวนะครับหรือว่าค่ากับข้าวนะครับที่ ปูไหมานะครับ ค่ากับข้าวมื้อนี้ครับมี17นะครับเด้อ17 70 19 11 97นะครับแล้วก็910 610แม่นบ่แตงโม
แม่นค่ะ
ครับ ครับสำหรับ วันที่ ครับวันที่1กันยาเนาะครับที่แม่ครู่เพิ่น มักที่ปู่เพิ่นเว้ามาเนาะครับแม่ครู่เพิ่นมักก็คือ199070แล้วก็แม่ครู่เพิ่นคิดมักๆงวดนี้ว่าซั่นว่าวันที่1กันยาก็คือคิดมัก บ้านเลขที่ของ หอปูชีพขาวนะครับ998นะแม่ครู่บอกว่าแม่ครู่เห็นลอตเตอรี่เพิ่นก็ไปหยิบไปอยู่เด้998นะ FC ขันมักนะแม่ครู่ก็ไปหยิบได้ครับเด้อสำหรับเพิ่นมัก มักเป็นพิเศษนะครับที่ปูเบามานะครับเนาะมันก็19 90 70นะครับ ครับก็ FC ขันมักก็ตามขันบ่มักก็ผ่านนะครับเป็นแค่แนวทางใส่วิจารณญาณในการรับชม90ก็อย่าลืม60นะครับ90อย่าลืม60 19กับ
เอา
16ครับ
อันนี้แตงโมลืม
70ครับผม
ค่ะ FC กลับออกก็ได้เนาะค่ะ
ก็อย่าลืม ครับ
9060ค่ะ
ครับเขาก็ลงไว้ FC รถเพิ่นบอกว่าเอาบ่ลงไว้ให้จังซี่นะครับ9060จังซี่เนาะครับเพราะว่าทางเทียปูบอกตรงบ่ได้เด้แตงโม
ค่ะ
ครับเฮาก็ต้องพิจารณาเอาคือ9 910จังซี่ก็ต้องมี610พร้อม ครับก็กันไว้นะครับบ่ว่าจะเป็นมื้อแลงมี
ว่ามันหลายรอบอยู่ค่ะกันมันเปิดหลายร้านมันก็ธรรมดาอยู่ค่ะผู้ใดสิมัก
แม่นหลายล้านมื้อแลงมีจักล้านมื้อแลง
ค่ะร้านน้อยร้านใหญ่ค่ะแล้วแต่ FC มักยิ้ม
โอ้มี2ล้านคือเก่า
ค่ะร้าน
ครับมื้อแลงนะครับตำไทยตำลาวก็มี2ล้านคือเก่านะครับเนาะมีล้านใหญ่ล้านน้อยนะครับก็อย่าลืม17 70 19 11 97 910 610นะครับเนาะ9060ก็อย่าลืม ครับผมเป็นผู้ที่บ่เว้ามันมาดู นะครับFC มักก็ตามคันบ่มักกะผ่านสำหรับ1กันยานะครับที่แม่ครู่ไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ครับก็มี19 90 70นะครับมัก คิดมักด้วยนี่ตัวแม่ครู่คิดมักคือ98ว่าซั่น ครับเนี่ยเป็นแค่แนวทางนะครับเด้อใส่วิจารณญาณในการรับชม ครับผม ครับสำหรับตัวเลขคำนวณนะครับของแม่คู่นะครับของแม่คู่ก็คือวันที่31ว่าซั่นว่า31กับวันที่ ไอ้วันที่31ของเสียจวนก็ประมาณวันที่30 31นั่นแหละเดี๋ยวแอดยิมทักหาเสียจวนถามให้นะครับงวดที่ผ่านมาของเสียจวนก็เขาได้แตงโมแต่ว่าเพิ่นอยากให้ FC เคียงหลาย ครับก็เลยวิ่ง7เม็ดเดียว ตามที่จริงตัวเลขเพิ่นสิมา7กับมา3ครับเอ้ยยิ้มมัน3เสียตัดออกดอกว่าซั่นว่านี่เพิ่นก็บอกกับยิ้มอยู่เพิ่นเลยตัด3ออก ก็เลยเอาเน้น7ให้ FC เพราะว่างวดก่อนเพิ่นก็เน้นให้มันก็เข้าเต็มๆแม่นบ่เข้าบนเข้าล่าง ครับงวดเมื่อกี้นี่นะครับของแม่คู่เขานะครับเพราะว่าเพิ่นมาหากับมาศูนย์นะครับของแม่คู่กับมาหาครับอ่านหา <coughs> ครับของแม่คู่เขาหางวดที่ผ่านมาเอางวดวัน1กันยาเนาะครับ1กันยาก็รอติดตามพิมพ์รอไปได้ครับเด้อเพราะว่าจะเป็นสายฝันเงินล้านนะครับของเสียจวนนะครับหรือว่าตัวเลขคำนวณของแม่คู่นะครับหรือว่า ตัวเลขของปูตานะครับของปูตานะครับก็อย่าลืมครับ1กันยายนนะครับ1กันยายนครับก็อย่าลืมครับแล้วก็ วันที่31นะครับวันที่31ครับแม่คู่ก็จะนำพาลูกศิษย์นะครับไปร่ำถวายครับองค์ปู่เวสสุวรรณคือเก่านะครับอยู่ปัดป่าบันเมิดครับได้ยินข่าวว่าแจกน้ำปลาร้าให้เก่าได้ครับเด้อFC สายลงท่าน ครับไปรอได้เลยนะครับ พอดีแล้วน้ำปลาร้าเบิดแม่นบ่แตงโม น้ำปลาร้า FC สิเบิดพอดีครับมี FC เพิ่นเฮ็ดโรงทานน้ำปลาร้านะครับบ่ว่าจะเป็นบ้านซ้ำพ้าวบ้านน้องดีหูหรือว่าทางไกลทางไกลครับไปได้เบิดทุกคนว่าผู้ใหญ่เด็กน้อยได้เบิดทุกคนนะครับเด้อครับวันที่31ครับมีลำถวายพร้อมกับถ่าย MV เพลงใหม่ ครับว่าจะเป็นว่อนปู่ขอหวยหรือว่าปู่เวสสุวรรณ ลำถวายปู่เวสสุวรรณครับจากแม่ครู่ลำคนเดียวนะครับก็จะเป็นลำคู่กับอาจารย์สมจิตบ่อทองนะครับเนาะวันถ่าย MV ครับปู่เวสสุวรรณ แต่ว่าวันปู่ขอหวยเนี่ยก็คือเอามา เรียบเรียงใหม่เรียบเรียงดนตรีใหม่นะครับเพราะว่าเวอร์ชันเก่านะครับเสียง มันโดนแล้วเสียงกับบ่ปานใดแม่ครู่ก็เลยมาเฮ็ดใหม่ ครับเฮ็ดเวอร์ชันใหม่นะครับก็รอติดตามเบิ่งนะครับเด้อแอดยิ้มเปิดเบิ่งมื้อเช้านี่ม่วนอยู่นะครับวันที่31นะครับก็ผู้ใดว่าเบิ่งการถ่าย MV นะครับเพลงว่อนปู่ขอหวย บ่ว่าจะเป็น ปู่เวสสุวรรณนะครับบัดนี้เป็น ร้องคู่เด้บัดนี้ครับปู่เวสสุวรรณนะครับอาจารย์สมจิตบ่อทองพร้อมกับแม่ครูหอมหวนนะครับเราติดตามมื้อเช้าแอดยิ้มฟังเราขนลุกอยู่ ครับผม วันที่1กันยากันไปยิบไปนะแม่ครูคือ98 98คือเป็นตัวเลขคิดมัก19 90 70ครับแตงโมยังเพิ่มเติมบ่
ค่ะก็มีแต่ปู่ไอ้ที่ว่าที่แตงโมโซ่ในกระดาษเนาะค่ะ50ค่ะ ปู่บอกว่าถ้า ไอ้ถามไอ้กันยาวเนาะค่ะนางรำปู่บอกว่าถามนางรำปู่บอกว่า กล้าถวายพ่อ บ่คันกล้าพ่อจะให้ว่าซั่นค่ะถ้าพ่อให้หลักล้านแล้วสิกล้าถวายพ่อบ่ว่าซั่นว่า ค่ะนางรำก็เลยบอกว่าค่ะ รับปากเนาะปู่ก็เลยว่า ให้นางรำนี่ออก50 บาท
โอ้ออก50 บาท
ค่ะ แล้วปู่ก็เลยปู่ตาเลยจะออกซอยนางรำคนละครึ่ง ค่ะ
คนละเครื่องก็25 บาท
แม่นค่ะแอดยิม
ครับ ออก50 บาทแต่ว่าปูออกซอยนั่งลำคนละเครื่อง
ค่ะ
ก็แสดงว่าเหลือ 25เฮากับพี่แจน
ค่ะ ค่ะพี่นิ ค่ะพิจารณาเบิ่งค่ะ
ครับผมอันนี้เป็นแค่แนวทางปูอาจจะให้ปัญหา
ค่ะ
หรือว่าอะไรสิ่งอย่างนะครับเมื่อใดได้ฟังเสียงปูนะครับเฮาก็จับใจความดีๆ
ค่ะ
ฟังแล้วฟังอีกฟังแล้วฟังอีกครับเฮาก็ฟังเอาเพราะว่าช่วงเขาพรรษา
ค่ะ ค่ะ
ครับเฮาเฮ็ดหยังเฮาก็พิจารณาเอาว่าเงินทุกบาททุกสตางค์มันก็หายากนะครับแต่สำหรับแอดยิมก็ยังผ่อนลงดิ
ค่ะ
ครับผ่อนลงเพราะว่า มันก็ มีบทเรียนมาหลายปีแล้ว
ค่ะ
นะครับมาช่วงเขาพรรษานะครับ FC ก็คือกันกับยิมนี่แหละนะครับเพราะว่าเฮาผ่อนได้เฮาก็ผ่อนนะครับเพราะว่าอีหยังก็อยู่กับตัวเจ้าของเพราะว่าความอยากได้มันก็อยากได้ทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าเฮาก็ต้องพิจารณาเอานะครับเนาะก็อย่าลืมมื้อนี้มีหยังแน่17 70 19 11 11ของมักแตงโมตัวนี้11 77จังซี่ครับเป็นตัวเดียวกันเด้อ
ค่ะ ค่ะ
1177เป็นตัวเดียวกัน
ก็อย่าลืมค่ะ11ก็อาจจะเป็น12ก็ได้แอดยิม
อ๋อครับ
ค่ะ FC เฮาลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ11อาจจะเป็น12สิก็ได้ค่ะ
12 มันก็เป็นรถมาแดงคือเก่าครับผมมากับสวิจารณญาณกันรับชม
ค่ะ ค่ะ
97 97สิครับ90 60ครับเป็นแนวทางค่ากับเขาค่ากับน้ำค่าต่ำสมต่ำ หงมือนี่หรือว่ามือแรง2 ทุ่มครึ่ง2 ทุ่มครึ่ง17 70 19 11 97นะครับเนาะ ครับมีข่าวความคืบหน้าได้ด่วนๆมาเดี๋ยวสิลงทาง เฟซบุ๊ก
เฟซ ค่ะ Facebook เฟซเลี้ยวค่ะ
หรือว่าเลี้ยวนะครับให้ FC ค่อยท่านเหตุการณ์นะครับเนาะก็รอติดตามครับขอขอบคุณขอบคุณ
ค่ะ
FC ทุกๆท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตลอดนะครับอาจจะฟังเสียงปูตาวันที่31แม่นบ่แตงโม
แม่นค่ะยิ้ม
ได้ยินข่าวว่าอัดคลิปวันที่31แอดยิมกับสีนำปัจจัยของ FC ครับที่รวมขึ้นมาถวายให้นะครับเด้อรอเอาโชคความกันนะครับแม่คู่สิบนบานสารเก้าอันใดก็รอติดตามเบิ้งเนาะแตงโมเนาะ
ค่ะ
ครับเพราะว่าก็อยู่กับปูอยู่กับแม่คู่นะครับเนาะ ได้อันใดมาแบบใดก็สินำเสนอคือเก่านั่นแหละครับ สำหรับคลิปนี้แอดยิมแอดไอแอดแตงโมกราบขอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ